ไม่เลย
โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ผมนะกับรายการเอเชีย เซ็นเซอร์นะ วันนี้เราก็อยู่กับใครครับ ฮัลโหล
เดทีวีครับ
อ๋อครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Unturned นะครับ ตอนนี้กำลังโดนฝูงหาซอมบี้นะฮะ
มาเจอนะครับ
ไล่ต้อนแดกอยู่เฮ้ย เจอกระเป๋า เยสได้กระเป๋า เอาไหมเอากระเป๋าไหม
เก็บดิ
เดี๋ยวพี่เก็บเองก็ได้ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี
เอา
ฮะ อ๋อ เหมือนบอลจะหลุดนั้นเนี่ย บอล
ทำอะไรดี
หลุด หลุดปะ หลุดปะ
ฆ่าซอมบี้ก่อนตอนนี้
ฮะ เสียงมันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้
ไม่เอา
เดี๋ยวขอเก็บกระเป๋าไป
ไม่รู้เห็นเอเชียเดินอยู่ <laughs>
อ้าวแล้วบอมหายไปไหน เดี๋ยวได้กระเป๋ามาแล้วแป๊บนึง เอาหมวกนี่ อ่ะ บอม
นี่ไง ไหน
มาเอาหมวก เห็นไหม
เห็นแล้ว
เก็บไปดิ หมวกทหารน่ะ
นี่ใส่หมวกเท่
เลือดเหลือเท่าไหร่เลือด
51%
มาเอานี่ เอานี่ เอานี่ไป
นี่
ใช่เลย เพิ่มสัก
แอ
น่าจะเพิ่มสัก 5% มั้ง ไปตรงหัวหอ หอคอยนู่นน่ะ เห็นไหม
ตรงไหน
ไอ้หอคอยขาวๆอ่ะ ไปเหอะ ช่างมันเถอะ ซอมบี้อ่ะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้อัพเหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ย อ้าว ไปซะแล้ว
เหรอ
นึกว่าหลุดซะแล้ว ระวังนะ ระวัง มันตามหลังมาเยอะเลย
ข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนดีกว่า
โอ้หลังผมเต็มเลยอ่ะ
บอม พี่ว่าเคลียร์ให้มันหมดก่อนดีกว่าว่ะ
ใช้ปืนเลยไหม
ดูดิ เอาเลย เอาเลย เอายิงให้เข้าหัวนะ อุ๊ย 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 อุ๊ย
ไอ้คาหนอคาหนอ
อุ๊ย
คาหนอคาหนอ
ระวังลูกหมดนะ ระวังลูกหมด หมดยัง
ยัง อีกคานี่กูเกลียดจริงๆเลยไป
โอเค ไป เดี๋ยวขออัพอะไรแป๊บหนึ่งนะ อัพสกง skill แป๊บ เอานี่ไปเลยวิ่งเร็ว แล้วก็ เอาอยู่ได้นานเนี่ย อ่ะ โอเค ไป
ไป
โอ้โห นี่นี่ดิ เฮ้ย เจอปืน ขอแล้วกัน
เอาดิ
เนี่ย ไอ้ที่พันแผลอะเก็บไปดีเนี่ย เสื้อหมอ เก็บไป
เพื่อ เป็นหมอแล้ว เอ้าของเต็ม
ของเต็มเหรอ
เอาน้ำมันทิ้งดีกว่า เอาทำไมน้ำมัน
เนี่ยใช้ที่พันแผลดิ แล้วก็เก็บไอ้ตัวเก่านี้ไป งั้นเอาน้ำมันไว้กับพี่แล้วกันพี่มีกระเป๋า
นั่นไงน้ำมัน
โอเค เผื่อเจอรถจะได้แบบ มันๆเลย
ขี่รถมันไปที่อุ้ย พ่อครัว
วันนี้เราจะทำอะไรดี เป้าหมายของเราวันนี้
เออตอนนี้หาของ
หาของ
ที่นอน
หาของนะ
นอน
เพิ่งเล่นใหม่ๆเลยเนี่ย
นอน
เพิ่งเล่นตัวเปล่าๆกันมา
นอน ซอมบี้อะ บี
อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 อย่านะเว้ย อ้าว วาไปนู่นแล้ว
ของ
เน็ตบอมไม่ค่อยดีนะเนี่ย แล้วมันขึ้นอะไรไว้ตั้งเยอะแยะเนี่ย บอม อยู่เปล่า อ้าว หลุดซะงั้น